ใน Photoshop นะครับจะมีอีกหนึ่งคำสั่งที่ใช้ในการดัดบิดรูปทรงนะครับให้มีรูปแบบ แตกต่างไปจากเดิมได้นะครับซึ่งเรามักจะใช้งานคำสั่งนี้นะครับเพื่อแก้ไขความบกพร่องของรูปทรงให้กับวัตถุหรือว่าภาพบุคคลนะครับ คำสั่งนี้นะครับจะชื่อว่าคำสั่ง Liquify นะครับเราสามารถเรียกใช้งานได้โดยการคลิกไปที่เมนู Filter แล้วก็เลือกคำสั่ง Liquify นะครับ ในคำสั่งนี้เนี่ยจะมีเครื่องมืออยู่หลายตัวนะครับก็จะมีเครื่องมือที่เรามักจะใช้งานบ่อยๆที่ชื่อว่า Forward Warp Tool นะครับอันนี้ก็จะสามารถคลิกแล้ว drag เมาส์ไปบนวัตถุได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มหรือว่าลดสัดส่วนให้กับ บริเวณที่เรา drag เมาส์ผ่านนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็สามารถมากำหนดค่าบน Panel Property ตรงนี้ครับก็จะมีค่า Size ซึ่งเป็นขนาดของหัวแปรงนะครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ density กับ pressure ก็คือน้ำหนักของ เครื่องมือนะครับเวลาที่เราใช้งานก็สามารถปรับค่าได้ตาม ความเหมาะสมนะครับ ในกรณีที่เราใช้เครื่องมือ forward warp tool ทำงานไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดหรือว่า พื้นที่รอบข้างนะครับพื้นหลังนะครับถ้าหากว่ามันมีรายละเอียดเยอะๆเนี่ยนะครับเมื่อเราใช้งานไปแล้วเนี่ยพื้นหลังเนี่ยอาจจะถูกบิดตามไปด้วยนะครับเราก็สามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Reconstruct Tool ตัวนี้นะครับคลิกแล้วก็ drag เมาส์ไปบริเวณที่ผิดพลาดเพื่อเรียกภาพต้นฉบับกลับคืนมาได้นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งาน เครื่องมือนะครับของคำสั่ง Liquify แบบเบื้องต้นนะครับแต่สำหรับ เนื้อหาตรงนี้เนี่ยผมอยากจะโฟกัสไปที่เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Face Tool ครับที่จะใช้ในการทำงานกับภาพถ่ายบุคคลโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม Cancel นะครับเพื่อยกเลิกการทำงานตัวนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับภาพถ่ายนี้นะครับเป็นภาพถ่ายบุคคลนะครับเราสามารถใช้คำสั่ง Liquify ในการปรับปรุงนะครับภาพนี้นะครับให้ดีขึ้นได้ วิธีการนะครับเราจะสร้างสำเนาให้กับ layer นี้ก่อนนะครับโดยการกดปุ่ม Ctrl J นะครับหลังจากนั้นคลิกไปที่เมนู Filter แล้วก็ Liquify หลังจากที่คำสั่ง Liquify เปิดขึ้นมานะครับให้คลิกที่ปุ่ม Face Tool นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีเส้นไกด์นะครับเกิดขึ้นมาบริเวณใบหน้าของนางแบบ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปบริเวณใบหน้านะครับก็จะสังเกตว่านะครับจะมีเส้นไกด์เกิดขึ้นนะครับซึ่งเส้นไกด์เหล่านี้เนี่ยจะใช้ในการปรับแต่งรูปทรงนะครับให้กับแต่ละส่วนของใบหน้านะครับอย่างเช่นเส้นไกด์เส้นด้านนอกตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับแต่งโครงหน้าทั้งหมดก็จะสามารถ กำหนดในส่วนของหน้าผากนะครับกรามแล้วก็คางนะครับแล้วก็บริเวณ ใบหน้านะครับ ความกว้างของใบหน้านะครับ หรือถ้าหากว่าเราคลิกเมาส์บริเวณที่ดวงตานะครับ เราก็จะสามารถปรับขนาดของดวงตานะครับ ความกว้างนะครับ ความสูงของดวงตา แล้วก็สามารถหมุนนะครับ แนวของดวงตาได้ด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือบริเวณจมูกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ปรับค่าในส่วนของความกว้างของฐานจมูก แล้วก็ลักษณะของปลายจมูกได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือบริเวณริมฝีปากนะครับ เราสามารถกำหนดนะครับให้ริมฝีปากนี้เนี่ย มีความหนาขึ้นนะครับ หรือว่าจะหมุนบริเวณมุมปากนะครับ ให้เป็นรอยยิ้มเกิดขึ้นได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะทดลองปรับแต่งใบหน้าให้กับนางแบบนะครับ วิธีการนะครับ สมมุติว่าเราต้องการปรับในเรื่องของคางนะครับ ให้ มีขนาดเล็กลงนะครับ สั้นลงกว่านี้ก็สามารถคลิกแล้วก็ drag mouse นะครับ ก็จะเห็นว่าคางนะครับของนางแบบเนี่ยจะสั้นลง นะครับ ถ้าหากว่าต้องการปรับในเรื่องของมุมปากนะครับ ก็ให้วางเมาส์บริเวณด้านนอกนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ คลิกนะครับ ก็จะสามารถปรับได้ครับว่าต้องการให้ ริมฝีปากของนางแบบเนี่ยดูยิ้มหรือว่าจะเป็นริมฝีปากแบบปกตินะครับ รวมถึงริมฝีปากนะครับ บนกับล่างเราต้องการเพิ่มนะครับ ความหนานะครับ ให้ ริมฝีปากดูอิ่มเอิบมากขึ้นก็ได้นะครับ ในส่วนของจมูกนะครับ เราก็สามารถกำหนดนะครับ โดยการ drag mouse เข้าหรือออกเพื่อเพิ่มหรือว่าลดความกว้างของฐานจมูก รวมถึงบริเวณปลายจมูกครับ สามารถเพิ่มหรือว่าลดตำแหน่งได้ นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือบริเวณดวงตานะครับ เราสามารถที่จะขยายขนาดของดวงตานะครับ โดยการคลิกนะครับที่สัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มขนาดทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงของดวงตานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราคลิกที่จุดด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความสูงเท่านั้น หรือถ้าหากว่าเป็นบริเวณหางตาจะเป็นความกว้างนะครับของดวงตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมอยากจะปรับขนาด ของดวงตาให้โตขึ้นนะครับ ก็จะคลิกที่บริเวณ รูปสี่เหลี่ยมบริเวณนี้นะครับ ขยายนะครับ แล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่งให้มีขนาด เท่ากัน เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราวาง pointer ไว้ที่มุม ไว้ที่ขอบด้านนอกสุดเลยเนี่ย เราจะสามารถหมุนนะครับ แนวของดวงตาได้ ต้องการให้หางตาชี้ขึ้นเล็กน้อย หรือว่าจะให้ หมุนลงนะครับ เราก็ปรับนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยทำให้ ใบหน้าของนางแบบเนี่ยดูมีความ โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ถ้าหากว่าหางตานะครับชี้ขึ้นด้านบนเล็กน้อยนะครับ เราก็มาปรับอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณหน้าผากนะครับ ก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดความกว้างของหน้าผากได้นะครับ ก็ทดลองปรับนะครับ โดยที่เราควรจะปรับในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เพื่อให้โครงหน้าของนางแบบเนี่ย ดูดีขึ้นแต่ก็ยังคงเค้าโครงเดิมของตัวนางแบบเอาไว้ได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ในลักษณะนี้นะครับ ทดลองซ่อน layer ที่เราปรับแต่งเพื่อเปรียบเทียบกับภาพต้นฉบับนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดูดีขึ้นนะครับ แบบนี้